เช้านี้ที่ภูพระธาตุ อากาศยามเช้าสดชื่น หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่บนเขาอยู่บนยอดเขาโน่นหลวงพ่อโต เช้าก็ได้ยินเสียงนกร้อง เสียงนกเขาขัน เสียงนกร้อง เช้านี้อากาศดีมาก ดีทุกวันนี้อากาศดีมาก อากาศสดชื่นดีจังเลย เดี๋ยวก็ใกล้งานที่เตรียมงานไว้ แต่คงมีญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศล ทำบำเพ็ญทานบารมีกัน ก็ จากการดำริของท่าน พระครูภาวนาภัทรโพธ ท่านก็อยากทำบุญสร้างกุศล ให้แก่ ชีวิตท่านเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เป็นการสืบต่อพุทธศาสนามีการ อะไรอะพุทธาภิเษกวัตถุมงคล แล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆที่มีอยู่ก็จะเอามาบรรจุ อยู่ใต้ฐานหลวงพ่อโต เพื่อให้ทุกคนเนี่ย มาร่วมบุญร่วมกุศลบรรจุ เพื่อสืบต่อพุทธศาสนา ก็เป็นเหตุเป็นผลในสัจธรรมของเจตนาท่าน ก็ประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ดีนะทำบุญเนี่ย ทำบุญเท่ากับทำดี ทำบุญเนี่ยมันคือการทำอื่นก็เป็นสุข ทำให้มีความเจริญทำให้สบายใจ ทำแล้วมันมีความสุขความสบายใจเป็นความเจริญเป็นเครื่องหมายสอนบอกให้ลูกหลานรู้ให้ลูกหลานเข้าใจ เป็นเหตุผลในชีวิตที่น่าน่าน่าปฏิบัตินะ นั้นความดีทำดี ความดีเรื่องบาปบุญในหลักธรรมพุทธศาสนาที่เราทำกันเป็นประเพณีกันมาแล้วนี่นะ เป็นประเพณีสืบๆกันมาเนี่ย เขาทำกันมารุ่น ปู่ตาทวดกันแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า ทักมันนาน มาถึงรุ่นเราเราก็ทำตามท่าน เพื่อเราได้บุญตามเส้นทางธรรมที่ท่านทำมา บรรพบุรุษสัตบุรุษผู้รู้ เอาหลักพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นเป็นประมุขแห่งการทำดี พระเจ้าท่านก็ทำดีมาก่อนท่านก็พาเราทำตามเราเลื่อมใสเราก็ทำตามเราพุทธบริษัทเลื่อมใสเราทำตามความดีพุทธเจ้าเพื่อได้เป็นบุญกุศลติดตัวตนของเรากัน วันนี้ก็ถ่ายสถานที่ ให้เราเห็นตอนเช้าๆ เอาไว้ดู เอาไว้เพลิดเพลินสบายใจดี มีป่าโอ้ยป่าตอนนี้สางก็สะอาดเรียบร้อย มีโยมมาสางป่ากันน่ะวันนี้ก็อีก สามหมู่บ้านน่ะ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบคนหรอก ทางพระทางโยมมันก็ห้าสิบคนมันห้าห้าสิบกว่าคนหกสิบคนนะ มาดูทำความสะอาดวัดวารามต้อนวัดมันงานกันเนี่ยเตรียมงานเป็นครึ่งครึ่งเดือนแล้วนะ อาจจะเป็นเดือนนึงก็ได้ที่ทำกันมาเนี่ยสางป่าดูแลวัดจัดสถานที่เตรียมต้อนรับญาติโยมที่มาในงานพระสงฆ์องค์เณรศรัทธา บ้านไกลบ้านไกล คนมีฐานะคนยากคนจนก็มารวมกันทำบุญกัน ก็วันนี้ก็ขออนุโมทนา นะส่งภาพที่สวยให้เราดูตอนเช้าอนุโมทนาด้วยเนอะในบุญกุศลทุกบุญที่เราทำอนุโมทนาด้วย